มาแล้วจ้า ละครใหม่ ล่าท้าชน เปิดตัวระทึก เอส เปรี้ยว บุกช่วยอ้อม โดนจับเป็นตัวประกัน ประเดิมฉากแรกละครแอคชั่นดราม่า ล่าท้าชน ทางช่อง 7 HD ผู้จัดและผู้กำกับ โอลิเวอร์ บีเวอร์ ก็ทุ่มทุนสร้าง ยกกองไปถ่ายทำฉากใหญ่ที่ย่านพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมเพื่อถ่ายทำฉากหนุ่มคลั่ง จับแรงงานต่างด้าวเป็นตัวประกัน โดยมีพระเอก เอส กันตพงศ์กับเปรี้ยว ทัศนียา ร่วมฉากเปิดตัวช่วยเหลือตัวประกันทำเอาแฟนละครย่านพระปฐมเจดีย์ตื่นเต้นยกใหญ่ เมื่อได้เห็นบรรยากาศการถ่ายทำสุดระทึก ติดตามชมฉากนี้ได้ในละคร ล่าท้าชน ตอนแรก คืนวันพุธที่ 18 พฤศจิกายนนี้ เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD กด 35
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน